สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้แม่ไหมพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่ครอบครัวของแม่ไหมนะคะ ช่วยกันทำอยู่ตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นตากับยายนะคะ ที่เขาทำให้แม่ไหมดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือปลูกพริก นี่ยายตากับยายเขาปลูกเยอะมากเลย ดูสิคะยาวมากๆเลย อันนี้เขาจะปลูกขายด้วยนะคะ ขายเป็นเมตรค่ะ เป็นต้นพริกนะคะ ยายบอกว่าของยายปลูกได้สวยมาก เพราะว่ายายเคยไปซื้อเขาแล้วก็คือได้แบบไม่ถูกใจเลย แล้ว แล้วยายก็ภูมิใจกับผลผลิตของของยายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แกก็กำลังจะนำพริกที่แกปลูกตรงเนี้ย หว่านเป็นต้นเล็กๆเนี่ยนำไปปลูกนะคะ แม่ไหมก็ได้ศึกษาหาความรู้จากตากับยายนี่แหละค่ะ ไว้ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะว่าท่านมีวิธีการปลูกพริกอย่างไรนะคะ แม่ไหมเองก็อยากรู้อยากเห็นนะคะ คือไม่ได้ช่วยท่านทำมานานแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะได้ทำแบบจริงจังนี่แหละค่ะ ได้มาคลุกคลีทำการเกษตรกับท่านนะคะ ก็แค่ปีสองปีนะคะ ก็ไม่ไม่ค่อยอยากให้ท่านทำมากนะคะ เพราะว่าท่านไม่ค่อยสบายด้วย แม่ไหมก็เข้ามาช่วยบ้างนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าแม่ไหมก็ต้องทดลองทำการเกษตรของแม่ไหมด้วย ซึ่งซึ่งก็แตกต่างจากท่านเลยนะคะ แต่ว่าพริกเนี่ยแม่ไหมก็ต้องปลูกแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบอย่างน้อยเราก็เอาทำพริกแห้งนะคะ เพราะว่าพริกแห้งน่ะเก็บไว้ได้นาน แล้วก็ทำใช้ทำอาหารได้หลายอย่างด้วยนะคะ พริกเนี่ยเป็นส่วนประกอบของอาหารที่สำคัญเลย ช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยนะคะ เผ็ดสะใจเลยค่ะ ขายก็ได้ราคานะคะ พริกแห้งเนี่ย นี่ตาเขาก็กำลัง อ่า เรียกว่ากำลังทำหลุมไว้รอที่จะปลูกนะคะ แม่ไหมก็ถามนะว่าทำไมไม่ใช้จอบขุดอ่ะ เพราะว่ามันจะได้เร็วกว่านี้อีก ท่านบอกว่าใช้จอบขุดอะ เวลาที่ปลูกลงไปอ่ะ เวลาที่ฝนตกหรือว่าโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ย ต้นพริกเนี่ยก็จะเอียงนะ อาจจะล้มได้ง่าย ถ้าทำวิธีเนี้ย ต้นพริกก็จะไม่ล้มค่ะ ก็จะทำให้เป็นต้นตรงนะคะ ท่านจะทำแบบนี้เลยค่ะ จริงๆท่านก็ปลูกกันสองคนนะ แม่ไหมไม่ค่อยได้เข้าไปช่วยตรงจุดนี้หรอก แต่แม่ใหม่ก็ทำงานอยู่ใกล้ๆท่านนี่แหละค่ะ เออ หอมแล้ว หลุดแล้ว นี่นี่นี่ควันหลุดแล้วนี่
รู้รถจ้ะ
หลุดแล้ว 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 นี่มันหอมมากเลยนะ
บ่เอาเด้อเนี่ยต้นนี้กูจิเอาทิ้งเด้อเนี่ยบ่เอาอ่ะ
นี่ก็คือหลานชายนะคะ มาช่วยรดน้ำนะคะ เป็นหลุมๆอย่างนี้เลย เมื่อก่อนแม่ใหม่ก็เคยทำช่วยท่านนะ ก็จะใช้กานะคะ การดน้ำมา มาหยอดที่ต้นพริกนะคะ เป็นต้นๆไปแม่ใหม่ก็ถามนะ ทำไมไม่เปิดน้ำอ่ะ จะได้สบายขึ้น ท่านบอกว่าตอนแรกอย่างเงี้ย ควรจะใช้น้ำหยอดเอา เพราะว่าน้ำจะได้ลงไปที่ราก เพราะว่ายังมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งคือเราต้องไป ไปเหยียบดินน่ะตรงที่ปลูกเนี่ยให้แน่น ถ้าเปิดน้ำพุ่งแล้วมันก็จะเดินลำบากค่ะ นี่คือเหตุผลของท่านนะคะ ท่านก็ปลูกเองอย่างนี้แหละค่ะ ค่อยๆทำของท่าน แต่ตรงนี้ท่านทำแค่สองวันนะคะ แล้วดูสิคะ ท่านปลูกพริกจำนวนมากขนาดนั้นนะ ถ้าไม่มีคนมาซื้อช่วยท่านเนี่ย ท่านจะปลูกยังไงหมดคะเนี่ย แม่ใหม่ละเป็นงง หลังจากที่ท่านปลูกเสร็จ รดน้ำเสร็จ ท่านก็มาเดินนะคะ ใช้เท้ากดนะคะให้แน่น เพื่อต้นพริกจะได้ไม่ล้ม ก็ทำแบบนี้ทุกหลุมเลย การปลูกพริกก็ถือได้ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะสามารถทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวเราได้นะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ การปลูกพริกแบบง่ายๆแบบนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ